เดี๋ยวเรามาดูวิธีการนะครับที่จะบำรุงดูแลรักษาเครื่องสีข้าวให้มีอายุการใช้งานยาวนานและสีข้าวสะอาดให้เราได้รับประทานกันนะครับนานๆนะครับ อันดับแรกนะครับหลังจากที่เราสีข้าวเสร็จเนี่ยนะครับให้มันรันเครื่องตัวเปล่าเดินเครื่องตัวเปล่านะครับเพื่อไล่ข้าวไล่แกบไล่ลำที่ค้างอยู่ในระบบหัวสีเนี่ยให้มันออกมาให้หมดเดี๋ยวดูนะครับหลังจากที่เราไล่แล้วจะเป็นยังไง เห็นไหมครับจะเห็นว่ามีข้าวที่ตกค้างอยู่ในหัวสีเนี่ยไหลออกมานะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับดูนะครับช่องลมพวกนี้นะครับเราใช้แปรงสีฟันเก่าๆของเราเนี่ยที่ไม่ใช้แล้วนะครับคอยแปรงเพราะว่าจะมีคราบลำมาติดนะครับตัวตะแกรงก็จะมีเศษข้าวเศษลำมาติดเราก็สามารถที่จะทำความสะอาดให้ มันสะอาดเพื่อที่เราจะได้มีข้าวสะอาดรับประทานนะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวมาดูทางด้านนี้นะครับ ในระบบเนี่ยมันจะมีพวกลำพวกนี้อยู่นะครับเราควรจะมี blower สักตัวหนึ่งนะครับเพื่อใช้ในการทำความสะอาดเครื่องสีข้าวนะครับวิธีง่ายๆนะครับก็เป่าลงไปเลยนะครับ จะสังเกตนะครับว่าหลังจากที่เราเอาลมเป่าลงไปเนี่ยจะมีลำดันออกมามีข้าวดันออกมานะครับ รวมถึงตัวพัดลมเนี่ยเราก็เอา blower นะครับเป่าสวนขึ้นไปได้เลยนะครับ นะครับจะสังเกตว่ามีลำเยอะแยะมากมายนะครับ ที่มอเตอร์เนี่ยเราก็ต้องคอยทำความสะอาดด้วยนะครับด้วยการเป่าลมเพราะว่าอะไรเพราะว่าลำเนี่ยมันจะเข้าไปอัดตามตัวแผง control ของมอเตอร์ตามสวิตช์สลับตัวนี้ถ้านานๆไปเนี่ยเกิดความชื้นมันจะทำให้เกิดอาการช็อตได้นะครับเราก็เป่าทำความสะอาด ส่วนตัวหัวบดนะครับ ทุกๆการใช้งานหนึ่งเดือนเนี่ยเราควรจะเปิดมานะครับเพื่ออัดจระบีนะครับเพราะข้างในเนี่ยมีลูกปืนถ้าเราไม่อัดจระบีเนี่ยจระบีแห้ง แล้วมันก็จะทำให้เกิดความร้อนและก็ทำให้ลูกปืนแตกนะครับ วิธีดูแลง่ายๆนะครับแนะนำนะครับให้ เกษตรกรนะครับที่ซื้อเครื่องสีข้าวซื้อเครื่องเป่าลมไว้สักตัวหนึ่งแนะนำเป็นของ EUROX ได้เลยครับตัวนี้แปดร้อยห้าสิบวัตต์กำลังแรงมากนะครับเหมาะกับการทำความสะอาดเครื่องสีข้าวมากขอบคุณครับผม